วันนี้วันจันทร์ หน้าตี้สมศรีก็คือ เอาแครอทใส่เครื่อง วันนี้ทำสลัดแครอทนะคะ ทำหลายอย่างแล้ว แต่ว่าบ่ได้ถ่ายสักกำตะกี้อะ มันฟั่งเนาะ เนี่ยหลายอย่าง ต้องเตรียมของไว้ผัดพูกนี่ ทำไส้สปริงโรล สปริงโรลไปวันผัด วันพฤหัส นี่สมศรีก็อะหยัง หั่นแครอท หั่นกับเครื่องนะคะ นี่แหละ เครื่องทุ่นแรง <laughs> มันเร็วดีนะ ทุกอย่างใส่ในเครื่องมันสบายดี มันเร็วดีเนาะ สมศรีก็หั่นแครอท วันนี้ลูกพี่เนี่ยว่าเนื้อสไลด์ อาหารฝรั่งวันเนี้ย สมศรีเป็นลูกมือ วันนี้มีกาแฟนะคะ ก็หั่นแครอทหื้อลูกพี่ แครอทก็ยาวยาว กดโต๊ะลงก็คร้าน เลยบ่กดสักกำ โต๊ะตี้ตั้ง ตี้ยืนอยู่นี่นะ สามารถเอาขึ้นเอาลงได้นะ เอาลงต่ำก็ได้ เอาขึ้นสูงก็ได้โต๊ะ สำหรับคนเตี้ยคนสูงได้หมดนะ โต๊ะตี้น่ะ ตี้ยืนทำงานนะ นี่คือเครื่อง หั่นกะหล่ำ หั่นทุกอย่าง หั่นได้หมดอะ บ่แตงบ่เติง หั่นได้หมด นี่วันจันทร์สมศรีก็ยกของต่อ เก็บของใส่ตู้เย็นนะคะ เปิ้นเอาของมาส่ง สมศรีก็จะทำคลิปแบบเร็วนะคะ เพราะว่าถ้าจ๋ามได้มันจะยาวไปเนาะ จัดของเข้าในตู้เย็นเนี่ย บ่มีใผทำได้เหมือนสมศรีอะ สมศรีชอบเอาของไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย ทำเองยกเองค่ะ น่า ลูกพี่บอกว่า ถ้าเธออู้ภาษาเป๋นนักกว่านี้นะ ฉันจะขึ้นเงินเดือนหื้อเธอนักแหม เปาะ ตัวเอีย ขี้คร้านไปโรงเรียน เรื่องของเรื่องอะ เป๋นเด็กก็บ่ชอบเรียนหนังสืออยู่แล้ว มาเพ่ปอเฒ่าอะ จะ 40 ปอจะ 50 อยู่เนี่ย เขกั๋นไปโรงเรียนแหมอยู่นี่กะ ลูกก็บ่ไปโรงเรียนนะ อันนี้มันฝรั่งเนี่ย กับมะเขือ บ่ได้โชว์มันเนี่ย รีบด่วนเร่งด่วน <laughs> เดี๋ยวพนักงานบ่จ่ายก็จะมาเอาใหม่ไปทิ้ง อันนี้ปอกหอม มันใส่แว่นต๋าบ่ได้ หอมมันสั่งมาใหม่ มันอันนี้ มันเข้าต๋า น้ำต๋าไหล ปอกทีเป๋น 10-20 กิโลปู้น แขกก็นักวันเนี่ย สมศรีก็ปอกหอม ปอกไว้วันพูกนะ วันนี้ทำเสร็จแล้ว ลูกพี่ฮ้อง มาจ้วยฉันกำ มาจ้วยฉันกำ คนนัก สมศรีก็เลยไปจ้วย หื้อผ่อคนยืนต่อคิวกิ๋นข้าวน่ะ คนนักเนาะ ไปผ่อใก้ๆ ผ่อหน้าเปิ้นบ่ได้ เดี๋ยวเปิ้นจะฟ้องเอา <laughs> ถ่ายหน้าบ่ได้ ปะเลอะปะเต๋อปะจาย ตี้ทำงานน่ะ จะเอากี่คน <laughs> พนักงานตี้ทำงานมีเกือบ 300 คน แต่เขามาทำงานบ่ครบไอ้เต๊อะ เขาก็จะเปลี่ยนกั๋นมาเรื่อยๆ บางคนก็ไปทำตังนอกไง บางคนก็ทำบนออฟฟิศ คนตี้ไปตรวจงานตังนอกก็มีนะ ถ้ากิ๋นเลี้ยงตี้ปี๋มงปี๋ใหม่นี่ก็ 500 600 คน แต่อันนี้คนในออฟฟิศ อันนี้สมศรีก็จะมาตัดเนื้อหื้อลูกพี่นะคะ สไลด์เนื้อ เครื่องตัดเนื้อน่ะทำงานอยู่ ลูกพี่บ่ตัน สมศรีก็จะจ้วยลูกพี่ตัดเนื้อ เดินไปเอากล้องมาหื้อผ่อ <laughs> เพราะลูกพี่ก็ต้องทำผักตวย สไลด์เนื้อแล้วก็เอาไปใส่ซอส สมศรีบ่ได้ถ่ายสักกำนะ ถ่ายได้แค่นี้แล้ววะเนี่ย เพราะว่าฟั่งเนาะ คนนักตวย คนรอกิ๋นก็นัก พนักงานนักวะเนี่ย สมศรีก็ได้ถ่ายคลิปแค่นี้แล้ววะเนี่ย นี่แหละทำงาน สมศรีทำงานนี่แหละ แต่ละวันก็จะบ่เหมือนกั๋นนะคะ หัวไป หัวฟูเนาะ หัวไป หางไป หัวฟูมัน อันนี้เอาไป ตี้ใส่ถุงๆ นี่เอาไปหื้อหมา <laughs> ไปหื้อลูกตี้บ้าน คลิปนี้ก็จบแค่นี้ละเจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ กรุณากดไลก์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Hun gik på en gammel skole med små klasselokaler, hvor der var mange flere børn i klasserne, end der var plads til. Og det havde store konsekvenser, at hun ikke fik den hjælp, hun havde brug for, siger moren.
Det egentlig bare fortsat, at hun kunne for bare hele tiden og reagere massivt på, at hun ikke gik i skole. Og har i lange perioder, hvor hun overhovedet ikke gik i skole, og var fuld skole, var her.